เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมนี่อยู่กับผมนะครับนาย Mr. Hello นะครับ อยู่กันในเกม Dead by Daylight กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ครับผมเล่นเป็นฆาตกรเป็น trapper อีกแล้วนะครับใน EP ที่2นะครับผมเราเข้ามาอยู่ในเกมกันเลยนะฮะตอนนี้ เขาน่าจะอยู่โซนนู้นกันนะ หวังคงเราไม่เจอกันตี้เดียวกันแบบ เกมก่อน part ก่อนนะ กำลังปั่นกันอยู่เลย กำลังปั่นกันอยู่เลย กำลังไล่ล่าหาความรัก มาครับ เอาลุงบิวนี่แหละก่อน ลุงเล่นอะไรเนี่ยฮัลโหลขึ้นสู่ยอดเสา ไป กลับไปเครื่องเดิมนะครับตรงนี้มันมีคนปั่น ผมบอกเลย ออกซ้ายหรือเปล่าน่าจะออกซ้ายแต่ไม่ก็แอบผมอยู่แถวนี้แหละ นะเจอแล้ว เหมือนผมไม่เห็นน่ะไอ้ห่า อะไรอ่ะ ไม่จะตบวง step back อะไร step โยกเฉยๆนี่แหละเดี๋ยว ขอเชิญผู้รอดชีวิตขึ้นสู่ยอดเสาครับ ทำไรอ่ะหิวเหรอ หิวเหรอ ได้ยินเสียงไอนะ ทำไรอ่ะ จะมาจะ prime fucker อ้าว วิ่งออกไปเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อยู่แถวนี้แหละ มีคนมาช่วยเห็นแล้ว เฮ้ย ลุงบิวตายนะอย่างเงี้ย อุ้ยตายยากโดนแท็บเรียบร้อย ไปเลยขอตายในห้องวีแล้วกันนะ วีสำหรับลุงในห้องนี้ผมจัดให้ลุงโดยเฉพาะ ขึ้นไป 1 2 3 กำลังปั่นเลยอะ ชาร์จแล้ว เฮ้ยผมชอบหาคนไม่เจอ เฮ้ย จริงไหมนี่ พูดเป็นเล่นไป เขาปั่นไหม เจอแล้ว เฮ้ยไม่ชอบเล่นสเต็ปนี้ผมว่าผมชอบหาคนไม่เจอนะ โอ้ตายแล้ว ขอจิ้มทีดิ อ้าว ไปกันต่อครับยาวๆ สายเปย์ถือกุญแจด้วย หลังงานนี้เพลินหลังงานนี้กู ไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยคุณจะมาซัมเจงอะไรอย่างงี้กับผมอ่ะฮะ สเก็ตบอร์ด ไป นี่สว่างสว่างเลยเนี่ยเห็นชัดๆ วันนี้ผมเล่นสบาย ติดแท็บแล้วหนึ่งครับ พอดูนะผมไปปั๊บหลุดพอดีเลย อ๋อมีอาการนิดหน่อย เอาติด เขาอยู่แถวนี้แหละ แม่เขาก็ต้องฮิวอยู่แถวนี้แหละ เขาน่าจะวิ่งลงไปช่วยนะผมถ่าย น่ะ ผมเห็นละนี่ไง จะมาทำเป็นโอ้นายจะมาโอ้ สเต็ปสามตากับผมได้ยังไงผมนี่เทพสามตาแล้วนะเนี่ย อะไรอ่ะ จะมาอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ เขาอิวตัวเองเสร็จแล้วนะ ปล่อยตายเลยเหรอ เกินไป ไปครับไปเจอแล้วนะ ใช่ไหม นี่ไง มันไม่ย่องเร็วนะ ควรเอาตัวนี้ก่อนนะ คอมี ใหม่มาพี่ กุญแจ กุญแจเหรอ พาเพื่อนลงท่อเหรอ ปัจจัย ลงได้ไหมอ่ะผมไม่รู้ว่ามันนอนตอนนอนลงได้ไหมอ่ะไม่น่าลงได้หรอก แต่เขามีกุญแจสองคนอ่ะ เฮ้ยลุกเอง ลงท่อแล้ววาย เรียบร้อย ปิดท่อ โอเคครับ